คลิปนี้มาดูรถตู้หัวจรวดสองคันที่ราคาไม่เกิน หกหมื่น บาทครับ สำหรับท่านที่จะเอาไว้ใช้ขนของขายของ หรือเอาไป ดี ไอ วาย ทำรถแคมปิ้ง ก็ลองตามเข้ามาดูครับ คันแรกนี้เป็นหัวจรวดปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี เครื่อง สอง แอล ครับ เกียร์ธรรมดาดี ระบบแอร์มีครบ พูดอย่างนี้ก็แสดงว่าแอร์ไม่เย็นนะครับ ต้องไปทำอีกทีหนึ่ง ยางดี เบาะครบ สีสวย ช่วงล่างแน่นๆ ขับทางไกลได้ยาวๆ ภาษีปี หกห้า นะครับ คันนี้เจ้าของระบุไว้ต่อได้ตามปกติก็ต่อ สาม ปีครับ รถคันนี้อยู่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นะครับ ท่านไหนอยู่โซนภาคเหนืออยู่แถวนั้นอยู่ใกล้ก็ลองแวะไปดูรถครับ ไปตรวจสอบรถกันให้เรียบร้อยแล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้แล้วนะครับในคลิป คันที่สองเป็นหัวสูงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สาม แอล นะครับ ดีเซล ขับดีความร้อนปกติ เกียร์ธรรมดาดีไม่โดดไม่เด้ง ช่วงล่างดี แอร์มีแต่ลมนะครับ เจ้าของระบุไว้ ภายในสภาพตามรูป ไม่มีเบาะด้านหลังนะครับ คันนี้ สีสันไม่สวย มีร่องรอยใหญ่อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ด้านซ้าย ก็คงจะต้องไปเอาขึ้นครับภาษีไม่ขาดปี หกแปด ครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอน ขายตามสภาพรถมือสองขอคนรับได้ไม่เรื่องมากไม่งอแงครับ เจ้าของระบุไว้อย่างนั้น คันนี้อยู่หลังราชภัฏนครปฐมครับ ท่านไหนอยู่ใกล้สนใจก็แวะไปดูครับ ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ในคลิปแล้วนะครับ คลิปนี้เรามาดูรถเก๋งรถครอบครัว สาม คันที่ราคาไม่เกิน สามหมื่น บาทครับ สนใจคันไหนชอบคันไหนก็ติดต่อเจ้าของไปดูรถดูครับ คันแรกที่จะนำมาให้ชมนี้เป็นเชฟโรเลตซาฟิร่า หนึ่งจุดแปด รถปี สองพันสอง ครับ เครื่องนิ่งนะไม่ไอน้ำไม่ดัน เกียร์ออโต้เข้านิ่ม ภายในสภาพโอเค แอร์เย็น ขายตามสภาพกระจกซ้ายหลังเลื่อนปิดเปิดไม่ได้หนึ่งบานนะครับ เจ้าของระบุไว้ ภาษีปี หกเจ็ด ครับ เอกสารครบ ข้อมูลอื่นๆแชทเพิ่มเติมครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ รถอยู่ตาคีจังหวัดนครสวรรค์ครับ ท่านไหนอยู่ใกล้แถวนั้นแวะไปดูรถไปตรวจสอบรถทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันนะครับต้องการข้อมูลก็ติดต่อเจ้าของตามเบอร์ที่ให้ครับ ถัดมาเป็น Mitsubishi Cedia ครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสอง เกียร์อัตโนมัติ เครื่องดีเกียร์ดี แอร์เย็น เจ้าของเขียนไว้ว่ารับไปโอนเองนี่ราคา สามหมื่น ครับ ส่วนถ้าให้โอนให้พร้อมภาษีปี หกเก้า นะครับ ขอเป็นราคา สามหมื่นห้าพัน ตอนนี้ภาษีหมดไปเมื่อมกราปี หกเจ็ด ครับ คันนี้ราคาตั้งไว้ที่ สามหมื่น ตามที่บอกครับ รถอยู่อำเภอเมืองโคราชครับ อยู่ใกล้ก็แวะไปดูสนใจก็แวะไปชมครับ ไปตรวจสอบรถให้ดีให้เรียบร้อยพร้อมกับเอกสารนะครับ ติดต่อเจ้าของตามเบอร์ที่ให้ไว้ครับ ถ้าหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติม คันสุดท้ายนี้เป็น Honda City ครับ เป็นรถขนาดย่อมลงมานิดนึง คันนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ เป็นเครื่องหัวฉีดครับ น้ำไม่ดันขับทางไกลได้สบายหายห่วง ประหยัดน้ำมัน เกียร์ออโต้เปลี่ยนครบ ภายในเดิมๆ คอนโซลไม่มีแตกหัก แอร์เย็นเพลงมีฟัง ล้อแม็กขอบ สิบห้า ช่วงล่างดี สีสัน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เล่มชุดโอนครบ คันนี้ภาษีปี หกแปด นะครับ เลขเครื่องเลขตัวถังตรงครบหมด ขายตามสภาพ แล้วเจ้าของระบุไว้ว่าขอราคานี้นะครับ ราคาที่เจ้าของระบุไว้ก็คือ สามหมื่น ครับ คันนี้อยู่หน้าพระลานสระบุรีครับ ท่านไหนอยู่ใกล้แถวนั้นสนใจก็แวะไปดูครับ ไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ เบอร์โทรที่ติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมให้ไว้แล้วนะครับ ทั้งหมด สาม คันนี้ก็จะเป็นรถราคาที่ไม่เกิน สามหมื่น บาท ที่พอดูได้น่าสนใจอยู่ครับ ใครชอบแบบไหนคันไหนก็ลองแวะไปดูครับ คลิปนี้เป็น Honda ซี อาร์ วี รถสายครอบครัว สอง คันครับ ซี อาร์ วี ตัวนี้เป็น Gen หนึ่ง นะครับ ท่านไหนมองหาอยู่ก็ลองติดตามเข้าไปชมดูครับ คันแรกเป็น ซี อาร์ วี Gen หนึ่ง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ เป็นเกียร์ออโต้ แอร์เย็น เกียร์ดี ช่วงล่างดี เดินทางไกลสบาย ใช้สองระบบครับ น้ำมันและแก๊ส แอล พี จี แอล พี จี ลงเล่มเรียบร้อยแล้ว ฝากระโปรงดำลงเล่มเรียบร้อยแล้ว ภาษีหมด สาม ตุลาปี หกแปด ครับ เอกสารชุดโอนครบ ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถคันนี้อยู่สัตหีบชลบุรีครับ ท่านไหนสนใจมองหาอยู่ก็แวะไปดูครับ ถ้าอยู่ใกล้ อยู่ไกลก็ขอวิดีโอคอลดูก่อนเป็นเบื้องต้นครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อเจ้าของตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยนะครับ คันที่สองเป็น ซี อาร์ วี Gen หนึ่ง ปี สองพันหนึ่ง ครับ เกียร์อัตโนมัติเหมือนกัน เครื่องเกียร์ดี ใช้สองระบบเหมือนกันครับ เป็นแก๊สหัวฉีด ภายในสวยเดิมไม่มีตำหนิ สภาพเดิมทุกจุด อุปกรณ์ใช้งานได้ครบทุกจุด เครื่องเพิ่งทำไปครับ เจ้าของระบุไว้หม้อน้ำทะลวงเรียบร้อยแล้ว คอมแอร์เพิ่งเปลี่ยน ช่วงล่างนิ่งๆ ซ้ายขวาไม่มีดังสีเดิมบางมีตำหนิตามการใช้งาน คันนี้ภาษีก็ปี หกแปด นะครับ ประกันประเภทสามเพิ่งต่อไม่ถึงอาทิตย์ครับ เจ้าของระบุไว้อย่างนั้น คันนี้อยู่นครปฐมครับ ท่านไหนอยู่ใกล้แถวนั้นก็แวะไปดูครับ ไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ หากต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้เลยครับ